Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊ง สวัสดีครับ นี่คือรายการที่จะสร้างความสนุกสนานสุดหลากหลายรูปแบบ ในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ผ่านการเล่น การสำรวจ หรือการตอบคำถามสนุกๆกับน้องๆก๊วนคิดส์และเหล่ากูรูวิทย์แก๊งที่จะสลับกันมาสร้างสีสันให้คุณผู้ชมได้อมยิ้มกับรายการ Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊งและในวันนี้จะเป็นน้องหนูและพี่กูรูคนไหน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
โห อูฐตัวใหญ่มากเลย เราไปดูตรงนู้นแม้เต้นอะไรก็ไม่รู้อะ
ไปสิไปไป
ไป
เฮ้ยนี่ออกมาจากจอเหรอครับ
ถูกต้องครับผมออกมาจากจอนี้แหละครับเป็นไงมหัศจรรย์ไหม
มหัศจรรย์ค่ะ
มา โอเคครับผมอัสสลามุอะลัยกุมมาทักทายแบบอาหรับนะเป็นไงเอ่ยกำลังดูอะไรกันครับ
ดูหนังอยู่ค่ะ
ดูเห็นทะเลทรายกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยใช่ไหมอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลทรายกันเดิมทีแต่ก่อนนะชาวทะเลทรายคิดว่าทำอาชีพอะไร อ่าเคยเห็นเขาเลี้ยงสัตว์ไหม สมัยก่อนนี่ต้องขี่ม้าเลี้ยงอูฐหรือขี่อูฐเลี้ยงอูฐแต่สมัยนี้ชาวทะเลทราย ขี่อะไร เจ็ตสกีไม่ใช่ <laughs> มอเตอร์ไซค์เออเลี้ยงอูฐเห็นไหมยุคสมัยเปลี่ยนไปแต่ว่าวิถีชีวิตบางอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะอ่าเอาละวันนี้พูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ดีกว่าจะพาทุกคนเลยพี่เจ น้ำฟ้าแล้วก็
ของขวัญค่ะ
ของขวัญส่วนพี่นี่คือของแห้ง <laughs> เราเล่นจะพาทุกคนนะไปท่องโลกทะเลทรายแล้วก็จะมาดูความมหัศจรรย์ของทะเลทรายกันพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะพร้อมแล้วเดี๋ยวทำท่าขี่อูฐดีกว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปเจออูฐกันอ่าพร้อมแล้ว ทำท่าตามพี่ จับละจับคออูฐนี่อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ตีก้นอูฐพร้อมนะเต็มตัวนะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินหน้าไปเลยนะพร้อมแล้วเต็มตัวหนึ่งสองสามไปเลยขี่อูฐอูฐมาแล้วถึงแล้วโอ้ยเลยเลยเลยถอยหลังถอยหลังโอ้โห นี่ ตัวอะไรอ่ะไม่ใช่ตัวอะไรตัวอะไร
อูฐ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อูฐ
เชื่อไหมว่าเนี่ยคือเรือ
อ่าฮะ
เรือ
อูฐ
แต่ว่าเรือของทะเลทรายนี้นี่มีขาในทะเลมีน้ำแล้ว ในน้ำบนน้ำมีพาหนะอย่างหนึ่งนั่นก็คือ
เรือ
เรือ
เรือแต่ในทะเลทรายนี่มีน้ำไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีหรือว่ามีน้อยมากแต่ว่าดังนั้นในทรายเนี่ยจะมีพาหนะอย่างหนึ่งก็คือเรือของทะเลทรายนั่นก็คือ
อูฐ
อูฐที่น้องๆบอกแต่คราวนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เราจะมีกูรูกูรูรู้จักไหมกูรู ผู้รู้ผู้รู้ไงอ่า ผู้รู้ในเรื่องราวเกี่ยวกับอูฐ ขอบอกไว้ก่อนเลย ผู้รู้คนนี้นี่หน้าตาเหมือนอูฐแน่นอน ไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับกูรูของเราในวันนี้ครับผมมาแล้วปรบมือต้อนรับเขาหน่อย
สวัสดีค่ะ
ไงครับ
เหมือนอูฐไหม
เหมือนอูฐไหม
เมื่อกี้พี่ติแซวพี่แก้มว่าเหมือนอูฐเหมือนไหม
อ่า อ่า <laughs> คล้ายๆคล้ายๆเอายี่วันวันนี้เราบอกว่าพาหนะของท้องทะเลทรายครับพี่แก้มครับเมื่อสักครู่นี้ติดค้างกับน้องไว้ก็คืออูฐของเรา
ค่ะ
เรือมีขาของเราครับสิ่งมหัศจรรย์ในท้องทะเลทรายความพิเศษของมันมียังไงบ้างดีกว่าพี่แก้มอ่าลองดูดีกว่า
อ่า เคยสังเกตไหมว่าทะเลทรายมันก็ทั้งร้อนทั้งแล้ง
อ่า ครับ
น้ำก็มีน้อยมากน้องสงสัยไหมว่าลูกอูฐมันเติมพลังยังไง
นั่นแน่แปลว่าอูฐต้องมีน้ำมัน
อ่า น้ำมันใช่ป่ะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเวลาที่อูฐเดินทางเป็นนานเนี่ยพลังงานเขาก็เริ่มหมดเริ่มหมดเริ่มหมดใช่ไหมคะ
ครับ อืม อ่า
ทีนี้เนี่ยอูฐอ่ะเขาก็จะเก็บพลังงานไว้บนหลังหรือบริเวณโหนกของเขาที่ถ้าน้องๆเห็นถ้าดูที่อูฐอ่ะ
นี่เลยใช่ไหม ใช่ป่ะเนี่ย
อ่าจะมีลักษณะเป็น
โอ้
นูนๆอยู่ที่หลังใช่ไหมคะนั่นแหละคือแหล่งพลังงานสำรองของเขา
เออใช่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 
อ่า
แปลว่าพี่แก้มครับเด็กๆครับไอ้เจ้าโหนกที่เราเห็นตัวนั้นนั่นก็คือเก็บอะไรนะ
เก็บ
อะไรนะ
พลังงาน
เก็บพลังงานก็คือ
เก็บพลังงานในรูปแบบไขมัน
ไขมันแปลว่าถ้าพลังงานของเขาปุ๊บเนี่ยอย่างพุทอย่างนี้ใช่ไหมเป็นโหนกอูฐโหนกอูฐปุ๊บ
อ่าดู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 
ถ้าเขาใช้พลังงานไปหมดปุ๊บเป็นไงเป็นไงค่อยๆหมดปุ๊บเป็นไง
อ่ะ พี่แก้มก็มีอ่ะ
เป็นไงโหนกจะเป็นไงลูก ยุบโอ้ยถูกต้องเยี่ยมเลยทุกคนเก่งมากทุกคนเลย
อ่าถูกต้อง
แล้ว
อื
อ่า
ม
ว่าแต่พี่ถือลูกมาทำไมเหรอคะ
โอ้โห
อ่าลูกโลกอันนี้เดี๋ยวเราจะมา
เยี่ยมเลย
เป็นด่านต่อไปที่พี่แก้มจะพาน้องๆไปดูว่าทะเลทรายของเราเนี่ยนอกจากจะมี
ครับ
ที่ที่อยู่ของอูฐแล้วใช่ไหมคะแต่น้องๆรู้ไหมคะว่าในทะเลทรายของเราเนี่ย มีทั่วโลกเลยแต่ว่าจะอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวพี่แก้มพาไปดูพร้อมกับลูกโลกนี้
ไปพร้อมกับพายุทะเลทราย
อ่ะมา
เฮ้ยพายุทะเลทรายมาพอดีเลยไปเลยไปเลยพายุทะเลทราย พายุทรายโอ้ยเกือบชนโอ้ยโอ้ยมึนหัว เฮ้ยมึนหัวไหม สุดยอดมากพายุทรายของเรานั่นแหละคราวนี้แหละ
เดี๋ยวพี่แก้มเนี่ยนะจะเอาลูกโลกให้พี่ติช่วยพี่แก้มถือนิดนึง
ครับ ได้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 มามา
เพื่อที่พี่แก้มเนี่ยจะพาน้องๆไปทัวร์ทุกทวีปในโลกไปเราจะไปตามหากันว่าทะเลทรายมีที่ไหนในโลกของเราบ้าง อ่ะแกนโลกเอียง
เดี๋ยวจะหากันซิมสันก่อนซิมสัน
ซิมสันอยู่ที่ทวีปออสเตรเลีย
อออสเตรเลีย
ไหน หมุนสิหมุนสิ เด็กๆรู้ไหมคะทะเลทรายซาฮาราอยู่ที่ไหน
ซาร่าซาร่า
ไม่รู้ทีเจรู้ไหมครับ
ไม่ไม่มีในนี้ด้วยนะ
น้ำฟ้าล่ะใช่ไม่มีในนี้ด้วย
ไม่มีในนี้ด้วยเออ
อ่า
เออ
ทะเลทรายซาฮารานะคะเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะกินพื้นที่
โอ้โห
ส่วนเหนือทั้งหมดของทวีปแอฟริกา
อ๋อ โอ้พี่แก้มแปลว่าทะเลทรายนี่ที่เราเห็นนี่ที่เราแปลกๆกันไปแปลว่าเป็นพื้นที่ที่มันค่อนข้างแห้งแล้งมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นพื้นที่แห้งแล้งแล้วมันก็เป็นไงคะจากที่เราแปะทุกทวีปเลยเนี่ยเรานับกันเนี่ยเอเชียอเมริกาออสเตรเลียเป็นไงครบทั้งโลกเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ โอ้ แต่คราวนี้แหละมันเกิดทะเลทรายได้ยังไง เออสงสัยไหมว่าเกิดทะเลทรายได้ยังไงอะไรทำให้มันเกิดทรายขึ้นมา
เด็กๆรู้ไหม อ่าพี่แก้มจะพาเด็กๆมาเฉลยว่าไอ้รูไอ้คลื่นไอ้รอยต่างๆบนทะเลทรายอ่ะ
ครับ
มันเกิดมาได้ยังไง
ไม่ใช่เท้าอูฐแน่นะไม่ใช่เท้าอูฐอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่แก้มนำเลยดีกว่าตรงไหนดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ มามาเลย
อ่ามาเลยครับ
อ่า
อ่าเด็กๆโอเคพร้อมแล้วนี่เลยครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยถึงเรื่อง ของเนินทรายเห็นไหมเด็กๆลองดูทางด้านนู้น
เนินทราย
ว้าว
เนินทรายที่อยู่บนหลังอูฐอย่างนั้นอ่ะสูงสูงแล้วเป็นริ้วเป็นอะไรนั่นอ่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อ่า โอเคชวนเด็กๆดูดีกว่า
ชวนเด็กดูก่อนอ่ะ
ใน กระบะนี้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก่อนอื่นก่อนอื่นสังเกตดูว่าตอนนี้ทรายมันเป็นยังไงคะ
เป็นเนินๆสูงๆ
เป็นเนินสูงสูง ตอนนี้เราสังเกตแล้วนะว่าตอนนี้มันเป็นเนินทรายสูงสูงใช่ไหมคะ
อืม
เดี๋ยวต่อไปเราสังเกตที่ใบพัดอันนี้นะใบพัดอันนี้มันจะเปรียบเสมือนกับกระแสลมที่มันจะพัดจากด้านนี้มา
พร้อมแล้วค่ะ
เอาละครับ
หนึ่งสอง
สองสามไปแล้วครับโอ้โหทุกคนพร้อมกดมาก
สาม อ่า อ่ะทุกคนทีนี้สังเกตดูอ่าตอนนี้ลมมันกำลัง
มาแล้ว ของขวัญเห็นไหมลูก
พัดมาทางพี่แก้มอ่า สังเกตดูเป็นไงคะแหมมัน
อุ้ยลมแรงอะพี่
เป็นไงบ้าง
โอ้
เป็นไง
โอ้
ถ้าเด็กลองสังเกตดูเห็นไหมคะว่า ตอนแรกเนี่ยทรายมันอยู่ฝั่งนี้เยอะเลยใช่ปะแต่พอมีกระแสลมพัดมาทางไงพัดมาฝั่งไหนฝั่งนี้
ยุบเลยค่ะ
ฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วมันก็หมุนไปทางนี้ใช่ไหมอ่า พอมันพัดฝั่งนี้ปุ๊บไปทางนี้แล้วฝั่งนี้เป็นไงคะ
ยุบค่ะ
ยุบอ่ายุบ
อ่ามันยุบแล้วฝั่งนี้เป็นไง
โพนขึ้น
ฝั่งนี้ เยอะขึ้นเยอะขึ้น
อ่านี่แหละค่ะก็คือหลักการของการเกิดเนินทรายในทะเลทราย
เราเห็นแล้วเนาะว่าลมนี่เป็นตัวการสำคัญนะให้เกิดนะครับเนินทรายต่างๆแต่ว่ายังไม่พอนะอันนี้ดูมันแห้งแล้งเนาะทะเลทรายแต่เชื่อไหมว่านอกจากมีมนุษย์แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่ในทะเลทรายอีกนะ
ปะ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 
จะมีโอเคพร้อมไหมครับเด็กๆครับ
โอเค
พร้อม
พร้อมแล้วค่ะ
ไม่ต้องไปแบบพายุทะเลทรายแล้วนะนะเราเดินกันไปเฉยๆนะโอเค
อ่า ใช่ ไปแบบแปลกๆเดี๋ยวสัตว์ตกใจ
โอเคเดินทางกันครับผมเอาละครับสมาชิก
อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะมาสำรวจกันว่าในทะเลทรายอะค่ะมันมีตัวอะไรบ้างที่สามารถอยู่ในทะเลทรายได้และเขาอยู่ได้ยังไงในทะเลทราย
อ่า พาทุกคนมาดูครับอ่าสิ่งมหัศจรรย์ ยักษ์ใหญ่แห่งทะเลทรายนั่นก็คือ
ต้นกระบอง
ต้นกระบองเพชร
ไม่ใช่ครับนกเขาครับที่อยู่ตรงนี้ ต้นตะบองเพชรนะตะบองเพชรยักษ์
อ่า
ว่าแต่ทำไมนกฮูกมันไปอยู่ในต้นกระบองเพชรได้คะ
นะครับ เฮ้ย สงสัย
สงสัยใช่ไหมคะ
นั่นแน่
มันไม่โดนหนามเหรอคะ
ว่า นกเขาแมวเอลอยู่ได้ไงโดยที่ไม่โดนหนามอ่า
อ่า อะไร ไม่โดนน้ำ อืม ครับผม
เด็กๆรู้ไหมคิดว่ามันไปอยู่ได้ยังไง
มันขุดโพรงเลยหนามมันก็จะออกไป
มันขุดโพรง แล้วมันก็เข้าไปอยู่ในนั้น อ่า มีนกอีกชนิดหนึ่งที่เขาอ่ะ เข้ามาสร้างบ้านสร้างห้องในคอนโดเนี้ยก่อน ก็คือนกหัวขวานฮีล่านกหัวขวานเนี่ยเป็นไง ถ้าเราถ้านึกภาพออกนกหัวขวานมันจะต้องไปเจาะเจาะอย่างนี้ที่ต้นไม้ใช่ไหมคะ ไม่เจ็บอ่า
แบบนี้อ่า
ไม่เจ็บ ปากไม่เจ็บ เพราะว่านกหัวขวานเนี่ยเขามีมีกลไกในร่างกายที่เขาสามารถ ทนได้ในเวลาที่เขาไปเจาะไปเจาะเพื่อที่จะสร้างรังสร้างโพรงเพื่อที่จะเลี้ยงลูกสร้างครอบครัวอยู่ในต้นไม้ต้นนั้น อ่า ทีนี้พอนกหัวขวานตัวนี้เนี่ยเขาเลี้ยงลูกโตนกจากไปแล้วเป็นไง นกเขาแมวเอลฟ์เนี่ยมันก็เข้ามาอยู่แทน เพราะฉะนั้นนกเขาแมวเอลฟ์ไม่ได้เป็นคนเจาะโพรง จะเป็นนกหัวขวานเจาะ
แล้ว ต้นกระบองเพชรมันต้องมีหนามทุกต้นไหมคะ หนูเห็นบางต้นมันไม่มีหนาม แล้วบางต้นหนามมันก็จะนิ่มๆ
ทำไมตะบองเพชรบางต้นก็มีอะไรนะมีหนามบางต้นก็เป็นไงครับ
มีหนาม
ไม่มีหนา
นิ่ม
ไม่มีหนาม
บางต้นก็นิ่มๆ
อ่า บางเออบางต้นนิ่มด้วย แต่อันนี้อยากรู้ไหมว่าความลับของเขาอยู่ตรงไหนอยากรู้ไหม
มันก็ไม่ดี
อยากรู้ อยากรู้ครับ
รู้ค่ะ
อยากรู้จริงเปล่า
จริงค่ะ
จริงค่ะ
ไม่บอก ไม่บอกแต่ว่า แต่ว่าเราจะต้องไปทดลองไงอ่าไม่บอกเองต้องให้ไปทดลองเอง โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
มากันแล้ว <laughs> จากกระบองเพชรต้นเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม
อ่ะ
<laughs> เราไปจับมันเรียบร้อย
นี่ นี่จะบอกให้ว่าอันนี้สำคัญมากเลยนะนี่อันนี้คืออะไรนะ
ต้นกระบอง
กระบองเพชรค่ะ
กระบองเพชรแต่วันดีคืนดีบางครั้งพี่เองเนี่ยตัดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็คว่ำมันแล้วเอาไปตำเป็นน้ำพริกได้
เฮ้ย
<laughs> เหมือนเลยเหมือนเลยตำไม่ได้อันนี้สาก
อันนี้เนี่ยก็คือกระบองเพชรที่มีลักษณะเป็นแท่งคล้ายกับกระบองเพชรยักษ์ของเรา
เออคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
แต่ว่าจะไม่ใช่ซาโกโลนะคะ อันนี้ที่พี่แก้มเอามาให้ดู อ่ะ ทีนี้
อันนี้เป็นต้นอะไร
จากที่เด็กๆลองถามดูว่าลักษณะของหนามมันเป็นยังไง อ่ะ ให้ทุกคนลองแตะเบาๆ ทีนี้ลองเด็กๆลองบอกพี่แก้มว่าสองต้นนี้พอจับแล้วมันต่างความรู้สึกมันต่างกันไหมเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์เลยนะฮะสัมภาษณ์เป็นไมค์กระบองเพชร
อันนี้มันแบบว่าจะแหลมกว่าอันนี้ส่วนอันนี้มันก็จะแบบว่า
อ๋อ
มันจะเรียบกว่าแล้วมันก็จะหนากว่า
อ่า
มันคล้ายๆงาช้างที่แหลม
แล้ว
เหมือน
อ๋อคล้ายๆ
แล้วต้นกะเพรา
งาช้าง
งาช้างที่แหลม
ล่ะ
ช้างกูอยู่ใสอย่างนี้ไม่ใช่
ชนอย่างนี้
ไม่ใช่
แล้วต้นกะเพราล่ะ
เลยพี่ติ อ่าต้นกะเพราเนี่ยที่วันนี้ที่พี่แก้มเอามาให้เนี่ย
ว้าว
จะเอามาผัด
กะเพรามันมีอะไรมันมีทั้งต้นแล้วมีทั้งใบใช่ไหมคะอ่ะใช่ไหม
ขอดมกลิ่นมัน
ใช่
แล้ว
ได้ไหม
อ่าได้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 
ต้นกระบองเพชรอ่ะมันมีใบปะ
มี
ไหนอ่ะใบมัน
นี่
นี่ค่ะ
ขอ
กระบองเพชรกระบองเพชร
เอากระบอง
กระบอง
นี่ค่ะ
เพชรนี่
เพชรนะ
<laughs> ไหนกับใบไหนใบของกระบองเพชร
นี่คือใบ
โอ้โห
ไหนคือใบ
ดึงไปเลย
อุ้ยทำไมใบมันเล็กมันแหลมๆจังอะ
เออทำไมใบมันแหลมขนาดแหลมขนาดนั้นอ่ะ
ดึงไปเลยดึงไปเลยดึงไปเลย นี่หนูดึงไม่ได้อะ
เอาไว้ป้องกันตัวค่ะ
อ่า
โอ้
มันไม่มีใบแต่มันมีหนาม
หนู หนูหนูอยากถามว่าต้นกระบองเพชรเนี่ยมันต้องการน้ำไหมคะ
มันต้องการน้ำ
นั่นนั่นแน
นั่นแน่เป็นคำถามที่ดีที่
่
เราเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่า ต้นกระบองเพชรต้องการน้ำไหม
อ่ะ
ก่อนอื่น นี่เลย
มาเลยพี่แก้มระวังนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่แก้มจะมาไขความลับให้เด็กๆดู
อันนี้แต่ละคนจะได้เลย
อ่า ใช่อ่ะทีนี้ลองสังเกตดูว่า
กลิ่น
เอาส่องดูว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงตรงสีขาวๆอ่ะ
เป็นไงกิน อุ้ยนี่
เป็นยังไงคะ
เป็นไง
จากการที่ส่องดูแล้วเห็นอะไรไหม
น้องวาง
อ่ะลองแตะดูด้วย
อ่ะลองดูลองดูลองดู
ลองแตะตรงขาว
มันเหมือนเนื้อเมลอนอะ
ๆ เนื้อเมลอน
เมลอนอุ้ยแล้วก็ยิ่งมีน้ำอะไรเยอะเลยนะ
อ่า แล้วเวลาเรากินเนื้อเมลอนเข้าไปอ่ะ เรารู้สึกไหมว่าน้ำในเนื้อเมลอนมันเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเนี้ยมันคล้ายๆกับเนื้อเมลอน ก็แปลว่านี้ข้างใน ข้างในมันมีน้ำเยอะไหมคะ คิดว่าน้ำมันเยอะไหม
น่าจะเยอะนิดนึงค่ะ
เยอะ
อ
อืมื
ม
แปลว่าเราได้ความลับของกระบองเพชรแล้วว่า
หนูอยาก
อ่า
ใครไปรดน้ำให้
ใครไปรดน้ำให้ ทีนี้ใครไปรดน้ำให้ ก็ย้อนกลับมาเนี่ยแหละค่ะ ในทะเลทรายอ่ะ มันก็จะถึงแม้ว่าฝนมันตกจะน้อย แต่ยังไงมันก็ยังมีฝนตกบ้าง อย่างน้อยๆต่อปี แล้วก็นอกจากฝนน่ะ มันก็ยังมีน้ำค้างเนาะ
นี่เลย
พอเวลาน้ำค้างอะค่ะ
อ่ะ
มันตกมาตอนกลางคืน หรือว่ามันมีน้ำหยดลงมาจากฟ้าใช่ไหมคะ น้ำมันก็จะไหลลงมาเนี่ยตามร่อง ตามร่องของกระบองเพชรเนี่ย พอน้ำมันไหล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 ลงมาที่รากแล้วใช่ไหมคะ รากกระบองเพชรเนี่ย มันก็ดูดน้ำแล้วก็เก็บเข้าไปในตรงที่เด็กๆเห็นว่ามันเป็นสีขาวๆเนี่ย เห็นปะ เห็นไหม เพราะว่าลองจับดูเนี่ย เป็นไง มีน้ำเยอะเลยข้างใน
โอเคครับ
หนูรู้อันนี้แล้วค่ะหนูอยากรู้อันนี้บ้างค่ะ
อ่ะ
ของ
ต้นนี้ใช่ไหมคะ จากเมื่อกี้ที่พี่แก้มอะเล่าว่าน้ำมันหยดลงมาเรื่อยๆๆๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้เด็กๆเคยสงสัยไหมว่ารากของกระบองเพชรมันเป็นยังไง
หนูอยากรู้มากเลย
หนูอยากรู้มาก
เอาแหละ
อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เอาไหนดีพี่แก้ม
ต้น
อันนี้
ไขความลับว่ารากของกระบองเพชรมันเป็นยังไง
ตัวนี้
อ่ะ
ของกระบองเพชรครับ
เด็กๆลองสังเกตดู เห็นไหมคะว่าไอ้ที่มันเป็นอันใหญ่ๆ แล้วก็โผล่ออกมาจากโคนต้นน่ะ เห็นปะ เห็นมาเห็นอันใหญ่ๆไหม
เห็นค่ะ
อ่ะ อันนี้แหละคือส่วนของที่เราเรียกว่าเป็นรากแก้วของกระบองเพชร แต่ทีนี้กระบองเพชร
แล้วก็หัก
เขาหาน้ำได้ยังไงใช่ไหมมันจะไป่เชื่อมโยงกันกับระบบรากรากฝอยหรือว่ารากแขนง
นี มันเหมือนก้อนขี้ดิน
เห็นป่าวว่า รากกระบองเพชรเนี่ยดูมันฟูๆอย่างนี้ใช่ป่ะ ในธรรมชาติอะรากมันจะแผ่ขยายออกมาอย่างนี้ ทีนี้พอน้ำมันลงมาอย่างนี้ปุ๊บอะรากพวกเนี้ยมันก็จะไปเหมือนช่วยหาน้ำแล้วก็ดูดน้ำกลับเข้าไปในลำต้น
อืม
อ่า
พี่แล้วพ่อเขาไม่นะ
นี่แหละ ก็คือความลับทั้งหมดของต้นกระบองเพชร
กระบองเพชร
เพชร
นะไม่ใช่ว่ามีใครมารดน้ำเขานะแต่จริงๆคือ
ใช่เขาสามารถอยู่ได้
อยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยธรรมชาติของเขานี่แหละสภาวะแวดล้อมใช่ครับ
ด้วยการปรับตัวมาอย่างยาวนานทั้งระบบรากลำต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่
นะครับผมก็เดี๋ยวเด็กๆครับสนุกไหมเอ่ย
สนุกมาก
สนุกค่ะ
สนุกมากเลยเนาะ
ค่ะแต่ว่าเหนื่อยมากค่ะ
แต่เหนื่อยมากอะและทั้งหมดนี้ก็คือความสนุกของรายการ Science Gangster ก๊วนคิดวิทย์แก๊งนะครับผมและสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับทุกคนครับเอาไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครั
ติดตามเรื่องราววิทยาศาสตร์ผ่านความสนุกสนานของพี่ๆและหนูๆ Science Gangster ได้ทาง NSMthailand อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียล แล้วจะรู้ว่ารายการเฟี้ยวๆยังมีอีกเยอะครับ